สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราเครื่องยนต์ดีเซล turbo มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Chevrolet Cruze เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ltz top สุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนัง สอง สีนะคะ สีน้ำตาลผสมกับสีดำสวยมาก ๆ เลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทค่ะพวงมาลัย multifunction นะคะ Push Start ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดาวน์ สามหมื่น บาทค่ะ ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ เจ็ดพัน บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะคะหรูหรากว้างขวางนั่งสบายนะคะ ดีเซล turbo top สุดค่ะ ltz ค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ขับดีพร้อมใช้ top สุดอีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องดีเซล turbo ด้วยนะคะ เครื่องแรงขับดีขับมันประหยัดน้ำมันสุดเลยค่ะ Chevrolet Cruze เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ltz top สุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ